คือทุกคนเจ้าของโรงเจ้าของหนังในทุกๆประเทศไม่ว่าที่อินโดไม่ว่าที่ฟิลิปปินส์ หรืออย่างเพื่อนผมเนี่ยทำโรงหนังอยู่ที่อินเดียเวียดนามทุกคนบอกได้เลยว่าจากนี้ไปเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องยืนอยู่บนขาตัวเอง
ยืนยันจากผู้กุมบังเหียนโรงภาพยนตร์เจ้าใหญ่ของไทย วิชาภูลวรลักษณ์ ว่าตอนนี้อุตสาหกรรมภาพยนตร์แต่ละประเทศต้องยืนให้ได้ด้วยตัวเอง เพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต โดยเฉพาะอุตสาหกรรมหนังไทยที่ถูกซ้ำเติมหนักหลัง ห้า ปีที่ผ่านมา ส่วนแบ่งรายได้การตลาดในประเทศของหนังไทยเหลือไม่ถึงร้อยละยี่สิบ และมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องขณะที่โรงเองก็ขาดรายได้จากการไม่มีหนังใหญ่ทั้งไทยและต่างประเทศเข้าฉาย ปัญหานี้จึงนำมาสู่ไอเดียที่ภาคธุรกิจเรียกร้องให้เกิดกองทุนภาพยนตร์แห่งชาติ โดยโมเดลที่วางไว้คือรัฐต้องสนับสนุนระยะยาว หก ปี ใช้งบประมาณปีละ ห้าร้อย ล้านบาท โดยกองทุนจะทำหน้าที่มอบเงินเพิ่มให้ผู้ผลิตร้อยละ สี่สิบ ของทุนสร้าง เพื่อให้มีศักยภาพมากพอในการผลิตคอนเทนต์คุณภาพเพราะที่ผ่านมาหนังไทยส่วนใหญ่มีทุนสร้างไม่สูงนัก
ตรงนี้ก็จะทำให้มัน แก้ได้ ทุกส่วน ส่วนหนึ่งก็คือหนังไทยก็จะยั่งยืนนะครับ มีปริมาณมากขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็สามารถดึงความเชื่อถือของคนไทย ให้กลับมาดูหนังไทยที่ ที่เป๋ๆไปดูหนังฝรั่งซะเยอะแล้วก็เฮ้ยกลับมาดูหนังไทย แล้วก็มาทำให้อุตสาหกรรมหนังไทย ในประเทศมันโตขึ้น
เดิมทีการตั้งกองทุนสนับสนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์มีการพูดถึงมานานกว่า ห้า ปี หากไม่สามารถส่งแรงกระเพื่อมไปถึงภาครัฐและนายทุนได้ เนื่องจากเป็นผู้สร้างหนังรายเล็ก แต่การมาถึงของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ผู้เล่นรายใหญ่อย่างฮอลลีวูดชะงัก กลับเป็นตัวแปรที่ทำให้เห็นชัดว่าถ้าอุตสาหกรรมในประเทศไม่แข็งแรงพอ ทั้งระบบจะล้มเป็นโดมิโนไม่เว้นแม้แต่ธุรกิจปลายน้ำอย่างโรงหนังที่เคยโกยรายได้ต่อเนื่อง เห็นได้จากรายได้ไตรมาสแรกของเครือโรงภาพยนตร์ใหญ่อย่างเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่แจ้งไว้กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าขาดทุนไปถึง สองร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท และเพิ่งประกาศขอเพิ่มทุนจดทะเบียนเมื่อไม่นานนี้ ซึ่งหากกองทุนเกิดขึ้นได้จริง จำเป็นต้องมีคนในอุตสาหกรรมที่รู้ระบบรับหน้าที่บริหาร เหมือนอย่างที่หน่วยงานโคฟิกของเกาหลีใต้ไม่ได้ใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐ หนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของการกำหนดเนื้อหาของภาพยนตร์ที่จะขอทุนครับ เพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าหลายกองทุนที่ผ่านมาของภาครัฐเอง มักจะมีการเข้าไปกำกับดูแลเรื่องของเนื้อหาว่าจะต้องพูดถึงเรื่องราวที่มีศีลธรรมอันดีหรือสะท้อนเรื่องราวของประเพณีวัฒนธรรมไทย
มันจะไปใน way ศิลปะวัฒนธรรมไทยอะไรซะซะส่วนมากอะไรเงี้ยผมก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆเรารู้จักน้องๆหลายคนเด็กๆใหม่ๆหลายคนที่ ที่เขามีไอเดียอะไรที่ที่บางทีมันอาจจะต้องการการเปิดรับ มากๆอะไรเงี้ยถ้ามันมีองค์กรตรงนี้มาเขาเรียกอะไร support โดยโดยที่ มี condition เดียวคือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่แบบ มีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ช่างอ่ะผมว่าน่าจะดี
ถ้ายกง่ายๆก็อย่างที่เราคุยเราพูดชื่อนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วคือ KOFIC คือมันต้องไม่มีข้อจำกัด มันไม่ใช่ว่า มันต้องเป็นเป็นหน่วยงานกลางอันใหม่มั้ง ที่ที่ ให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคน lead โดยภาครัฐเป็นคน support ก็ยกอย่างอย่าง KOFIC เงี้ยเวลาเขา support อ่ะ เขาต้องการแค่ขึ้นชื่อว่าหน่วยงานเขา support หนังดีๆเรื่องนี้อ่ะมันไม่ได้แปลว่าเรื่องของสิทธิ์เรื่องของการจำกัด เนื้อหา หรือแม้กระทั่งเรื่องของกำไรที่ต้อง return ความเป็นเจ้าของจะเป็นเจ้าของโดยโดยโดยเจ้าของไอเดียอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าก็โมเดลอย่างนี้แหละ
คนในอุตสาหกรรมส่วนหนึ่งมองว่านอกจากทุนสนับสนุนระยะยาว รวมถึงการมีหน่วยงานกลางของภาพยนตร์ที่ทำหน้าที่สนับสนุน การมีแพลตฟอร์มออนไลน์หลักของไทยเอง ที่ผู้ผลิตคอนเทนต์สามารถนำหนัง ซีรีส์ ลงฉายเพื่อหารายได้ อาจเป็นอีกช่องทางที่ทำให้เกิดเงินหมุนเวียนกลับมาสนับสนุนธุรกิจบันเทิงได้ใหม่ โดยโมเดลนี้ต้องอาศัยแรงสนับสนุนจากคนในประเทศ กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน